สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแข่งบีบิดนะครับ มี อะไรวะเทเลโนวี แล้วก็วิสาร้อนนะครับ นี่ กำลังนะขอใช้เครื่องก่อนรอแป๊บ มาแล้ว เซตที่4 2 1 go รอบนี้แข่งกันแค่2รอบนะครับ ผมขอเพิ่ม จาก1กลายเป็น2นะครับ มา วิสาล้อชนะได้2แต้มนะครับขอเพิ่มเป็น2นะครับ มาเซตที่4 2 1 go โอ้ยโอ้ยเอ้ยเรียบร้อยวิสาล้อชนะนะครับ นี่คือคอมโบของวิสาล้อนะครับ นะครับ ส่วนดัตเช่นเป็นของฟิลิปวินนะครับ และตัวเนี้ย ใครมีอยู่ก็มาใช้อยู่นะครับก็มาแข่งดูก่อนก็ได้ มันโหดมาก นะครับ มีเพียงแค่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย